สวัสดีครับ ผมกำลัง จะเข้าไปซื้อแอปแอปหนึ่งครับ ชื่อว่าแอป Day One เอ่อเป็นแอป สำหรับการ บันทึกความทรงจำนะครับ จากภาพถ่ายที่อยู่ในเครื่อง iPhone iPad พวกนี้นะครับ เราจะไปเริ่มต้น ซึ่ง ผมจะส่งแอปเนี่ยเป็นของขวัญให้กับ น้องนัตตี้นะครับ ซึ่งเป็นเลขานุการทูตอยู่ที่ ประเทศบราซิล เพราะว่าเธอต้องเดินทางเยอะ แล้วก็จะได้บันทึก ความทรงจำเหล่านี้ไว้เขียนเป็นหนังสือต่อไปในอนาคตให้คนไทยได้อ่านเกี่ยวกันเกี่ยวกับระบอบ การเมือง การปกครองของลาตินอเมริกา หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว ต่างๆ และ บันทึกการทูตของเธอที่เธอทำงานอยู่ระหว่าง ที่อยู่บราซิลครับอ่ะมาที่ App Store เลยครับอ่า ที่ App Store ครับ ผมก็จะ ใช้คลิปนี้นะครับ แนะนำสอนเธอด้วยนะครับอ่าแล้วก็ search ไปที่ Day One ครับ นี่เป็นแอป ที่สุดยอดอันหนึ่ง ที่ช่วย บันทึกความทรงจำนะครับ ยิ่งกว่า Diary นะครับ อ่า Day One Journal ฮะอ่า Day One Journal นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันเลย Day One Journal จริงๆผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่านี่จะซื้อให้เป็นของขวัญนะ Day One Journal ทำอะไรได้บ้างอ่าต้องมาดูกันก่อนนะครับ Day One Journal เนี่ยเป็น เป็นแอปที่เรียกว่า ได้รับรางวัล ต่างๆของ Apple จำนวนมากเลยอ่ะมาดูนี่ครับอ่ะมาดูที่ภาพกันดีกว่า Day One Journal เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ภาพนะครับ คือสามารถปุ๊บเวลาถ่ายภาพปั๊บเนี่ยแล้วก็เขียนเข้าไปเขียนบันทึกได้เลย นะครับ แล้วระบบเนี่ยจะทำการเรียง ตามวันที่ ตาม calendar ตามรูปภาพ และสามารถทำเป็นแผนที่ได้ด้วย คือใส่ไปแล้วก็เขียนครับ บางคนเนี่ยเอ่อเขียนไม่ออก นะฮะ แต่ถ้าใช้สไตล์การเขียนแบบ Memo Writing นะฮะ และบันทึกความทรงจำเขียนจากภาพถ่ายเนี่ยจะทำให้เขียนออกครับ แล้วก็ระบบแอปใหม่เนี่ยนะครับจะช่วยให้เป็น multiple journals ก็คือ สามารถจะตั้ง ตั้ง เหมือนกับ ผมจะเรียกไงดี ตั้งเป็นหมวดหมู่หรือว่าตั้งเป็น เป็นเป็นเป็นเล่มอย่างเงี้ยได้นะเนี่ยจะมี journal school เอ่อ to do travel log อะไรเงี้ยซึ่งนัตตี้เขาก็สามารถที่จะแบ่งได้ว่าอันนี้เป็นท่องเที่ยว อันนี้เป็น ชีวิตปกติของเธอ อันนี้เป็น เรื่องของ การทำอาหารของบราซิลอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถจะแบ่งได้นะครับ นี่ก็เป็นไทม์ไลน์ครับ น่าสนใจมากครับ Photo Timeline One Picture Thousand Thousand Word ก็คือไทม์ไลน์ต่างๆที่ที่เกิดจากสิ่งที่เราถ่ายภาพนั่นแหละครับ ที่เราเห็นนะฮะ แล้วก็ถ่ายภาพก็เขียนบันทึกลงไป อันนี้ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ซึ่งเวลาถ้าเรามีกล้อง iPhone แล้วเปิด Location จี พี เอส ไว้เนี่ยนะครับ ระบบก็จะทำการเรียงภาพถ่ายให้ว่าไปถ่ายรูปอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งเราจะจะรู้ได้เลย และอย่างน้องนัตตี้เนี่ยเขาก็ไปเที่ยวในที่ต่างๆของอเมริกาใต้ ไปอาร์เจนตินา ไปเม็กซิโกอะไรเงี้ย ก็ได้รู้ว่าตัวเองถ่ายรูปจากตรงไหนบ้างครับ และนี้ก็เป็นมุมมองในเป็น calendar view นะครับ ก็จะรู้ว่าแต่ละวันเนี่ยไปทำงานอะไรบ้างนะครับ เจอใครมีอะไรที่ต้องบันทึกไว้จากความทรงจำปุ๊บทีนี้เราซื้อเป็นของขวัญ ซื้อเป็นของขวัญตรงไหน อ่า นี่ฮะ gift เนี่ยผมก็จะใส่อีเมลเธอไป gift เป็นของขวัญนะครับ แอปนี้ประมาณราคาประมาณสี่เหรียญนะครับ อ่า ใส่อีเมลไป เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตไม่ให้เห็นอีเมลนิดนึงนะครับ p p at gmail at gmail จุด com ของขวัญสำหรับนักเขียนเนี่ยผมเขียนบันทึกไปเลยนะสำหรับนักเขียนนักการทูตโอเคฮะ ก็ส่งเลย เซ็นเลยแล้วก็ใส่ปกได้ด้วยนะครับเนี่ยใส่ปกเป็นของขวัญอ่าอันนี้กัน น่ารักดี สีชมพูฟึบ next ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับสี่เหรียญหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ส่งเลย buy buy now อ่า ก็ใส่รหัสครับ อ่า ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็กำลัง ส่งไปนู่นเลย บราซิล อ่า เรียบร้อยแล้วครับ Day one Journal you have success schedule your iPhone gift บันทึกไว้หน่อย โอเค ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็ขอพาไปดู แอปหน่อย ตัวแอปเขานะครับ เปิดจากตรงนี้เลยแล้วกัน แอป Day one นี่ฮะ เปิดแอป Day one ขึ้นมานะครับ ดูวิธีการใช้ คือเครื่อง iPad ของผมเนี่ยมันก็สี่ปีกว่าละ มันก็ช้านิดนึงฮะ ตอนนี้ก็ หกโมงเช้านะฮะของประเทศไทย ที่บราซิลก็ย้อนหลังไปสัก เก้าชั่วโมงก็ประมาณสามทุ่มอะไรเงี้ยนะฮะ จิบกาแฟหน่อยวันนี้วันจันทร์ยี่สิบสี่อ้าวนะครับ วิธีการเริ่มใช้นี่ฮะ ปุ่มบวกครับ บันทึก บันทึกบวกเข้าไปเลยอ่ะนะฮะ ทีนี้ ในหน้าเนี่ยก็จะ ดูโล่งๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะบันทึก คือแนะนำว่าต้องบันทึกจากภาพถ่ายก่อนจะดีมากครับ ก็เลือกภาพถ่ายครับ ภาพถ่าย อ่า ภาพนี้อ่ะ ฟึบ จริงๆเนี้ย <coughs> ใส่ได้สิบภาพเลยนะครับ ใส่บันทึกได้สิบภาพเลย ซึ่ง สมัยก่อนเนี่ย ผมใช้ตัวนี้มาหลายปีแล้ว ก็คือ มันจะได้ภาพเดียวนะครับ อ่า ก็คือ ก็บอกเลย ซื้อของขวัญเป็นแอปให้น้องนัตตี้ ใช้เสียงพูดดีกว่า ช้านิดนึงครับ ซื้อแอปเป็นของขวัญ ให้ นัตตี้ เพื่อบันทึกความทรงจำ ชีวิตนักการทูต ขณะที่รับราชการอยู่ที่บราซิล บันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็ เราสามารถที่จะใส่แฮชแท็ก นะฮะ ก็จะมีวันเวลาระบุไว้ให้เลยนะครับ อากาศเป็นยังไงวันที่ ไล่จุดลองติดจุดแล้วก็อากาศครับ นี่ก็ใส่เป็นแฮชแท็กเป็นหมวดหมู่ตั้งได้ด้วยนะครับ โอเคก็สมมุติเสร็จแล้วก็กดดันเลยครับ ตัวนะ นี่เป็นแฮชแท็กนะครับ เป็น journal ต่างๆ ก็คือที่เห็นตรงนี้ก็คือเวลาผมบันทึกไว้ก็คือว่า ถ้าเราโพสต์จาก Instagram โพสต์จาก Facebook เนี่ย ให้มันมาบันทึกอยู่ที่ ที่ Journal ได้นะครับ เป็นการตั้งระบบอัตโนมัติ จากแอปชื่อว่า ไอ เอฟ ที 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 ครับ ที่บราซิล คือเครื่องมันเก่านิดนึงครับอาจจะช้าหน่อย ดัน โอเค กดดันแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูฟีเจอร์ต่างๆ วิธีการมีแค่นี้ครับ ใช้ง่ายๆ ฟึบ เข้าไปละ นี่เรามาดูในตัวของ Journal กันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือบันทึกละ ก็เป็นหนึ่งอัน หรือว่าณขณะที่กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เราก็จะเวลานึกไอเดียอะไรได้หยิบขึ้นมาครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยบันทึก ก็จะทำให้ ความทรงจำหรือว่าความคิดของเราเนี่ยนะครับ ถูกบันทึกลงไปอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าเกิด เอ่อ เราพิมพ์ช้านะครับ ก็ใช้วิธีการพูด ใส่ลงไปในแอปเลย ก็คือ <coughs> ใช้เสียงพิมพ์ ใช้เสียงพูดแล้วก็มี พิมพ์ ระบบก็จะพิมพ์เป็นตัวอักษรให้นะครับ อยากจะได้เครื่องใหม่จังเลย แต่ว่าผมมารักเครื่องนี้มากนะฮะ จริงๆอยากจะได้เครื่องใหม่ก็รักเครื่องนี้มาก ก็มันยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ สี่ปี แต่ว่ามันช้าหน่อย อ่า มาละ ดูนี้ครับ อันนี้ก็ระบบเนี่ย มาดูนะฮะ วันนี้ก็จะบอกเลยว่าเมื่อวันนี้ผมมีในประวัติศาสตร์ชีวิตของผมเนี่ยนะฮะ บันทึกไว้ มีอยู่ ย้อนหลังไปอาจจะเป็นปี สอง ปี สาม ปี สี่ ปีนะครับ ที่ ที่มีการบันทึกไว้ เขาก็จะโชว์ความทรงจำนั้นขึ้นมาให้ นะครับ อันนี้ก็เป็น อย่างอันนี้ที่ผมเห็นนี่นะครับ เห็นไหมฮะ มี Twitter มีไลค์อะไรพวกนี้ก็คือ ถ้าผมกดไลค์ใน Twitter ให้ส่ง บันทึกมาที่ Day one ด้วย อันนี้ก็จะเป็นความ advance อย่างหนึ่ง นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว ภาพถ่าย อ่ะเป็นรูปนะครับ เป็น calendar อันนี้ก็เป็นตัว map อันนี้อันนี้ความน่าสนใจของคนที่ เดินทางบ่อยจะอยู่ตรง map นี้เลยครับ ก็จะเป็นการบันทึกความทรงจำได้อย่างดีเลยตรงตรงตัว map เนี่ย อ่ามาแล้วครับ ดูแบบเต็มๆไปเลยดีไหม เนี่ยฮะ ก็จะเป็นรูป ก็จะเป็นแผนที่ที่ผมเคยถ่ายภาพที่ไหนบ้างนะฮะ ทั้งในกรุงเทพในประเทศไทย ในต่างประเทศ แต่ว่าขอให้ มีเปิด location ไว้ก็จะ ดูจะเห็น เลยนะครับ มันก็จะเรียงไว้ให้ หรือว่าถ้าเกิด ใครที่เพิ่งได้รับหรือว่าซื้อแอปเนี่ย อย่างนั้นน้องนัตตี้เนี่ย ภาพที่ถ่ายรูปไว้บันทึกเก่าๆนะครับ พอ ใส่เข้าไปเนี่ยนะฮะ มันจะแปลงวันที่ให้เลยนะครับ มันจะแปลงวันที่เวลาที่ขณะที่ถ่ายภาพให้แล้วเราก็เขียน บันทึกลงไปครับ ครับก็เครื่องมันจะช้านิดหนึ่งก็โดยรวมนะครับแอป Day one ก็จะใช้ บันทึก ชีวิตยิ่งกว่า Diary ฮะ Diary นี้ได้แค่ตัวอักษรนะครับ Diary ก็คือแบบเดิมแต่ว่าถ้าบันทึกแบบใหม่ก็ได้ทั้ง ภาพถ่าย วันเวลาสถานที่ ตัวแผนที่นะครับ ตัว ไทม์ไลน์ ตัว Calendar View ก็คือ View ดูเป็นปฏิทินนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ได้ติดตามคลิป แล้วก็ แนะนำนะครับ ใครที่ใช้ iPhone iPad แนะนำ Day one ครับ Journal แต่ถ้าเป็น iOS เอ่อแต่ถ้าเป็น Android นะครับ แอปเหมือนกันเลยครับ หน้าตาเหมือนกันเดี้ยเลย ชื่อ Journey นะฮะ ลองเข้าไป ลองใช้งานกันดูครับ ขอบคุณครับ